คืออะไรไก
ใครเรียก
Away from keyboard
ใครเรียกเรียกน้าป่ะ
ไม่ได้อยู่หน้าคีย์บอร์ด
ว่า
ร้านเก็บของเก่า
เรียกกันสามสี่คนเลย
เอาโทษที
โทษที
Away from keyboard
แต่ปอไม่ได้
โทษ
พี่เดียว
เรียกนะ
ทีโทษทีเกิดน้ำกันเบิดเลย
เอาแล้วเรียกมีธุระอะไรอันใด
ลิ้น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 ทางนี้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 
พี่เดียวบอกน้ำไม่อยู่
ก็ไม่อยู่อ่ะอ้าวลาลานามันเรานะ
เฮ้ยไปแล้วเว้ย
โอ้ไม่โดน
เป็นเอาใครนะ
เปลี่ยนใจแล้วนะเปลี่ยนใจแล้ว
เออแมงเอ้ยโดนโดน
นะรูนอยู่นี่เลย
เอาแกะดิรออะไร
โดนโดน โทเทมไฟอยู่ตรงแมสเอลทีที่เราเกิดกันนะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ไม่มีรูนไม่มีรูนที่ดินผีสิง
ไปเลยเดี๋ยวบอกให้เดี๋ยวบอกให้
เก็บ เก็บไว้ก็ได้นะถ้าเป็นกลืนกินเนี่ยยังยังไม่ต้องถอนก็ได้
มีหมูมีหมู
อืมเป็นกลืนกินกับที่ดินก็เก็บไว้ ถ้ากลืนกินก็ค่อยมา
โอ้โห
แกแฮกรูนให้
ยืนตั้งนานไม่ออก
ลายลายเดียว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 ลาย
ไม่ต้องแกะไม่ต้องแกะ
ไม่ต้องแกะยังไม่ต้องแกะ
เดียวลายเดียว
ยังไม่มีรูนเลย
แค่จำ แค่จำไว้แค่จำไว้
เอานะผมขอโทษ
ไม่มีรูน
เงอมันนั่งให้กูยิงไงเลย
มันเฟดหาผมไม่เจอเพราะว่าผมมีใจไป
เออ ใช่ใช่มันเปลี่ยนเปลี่ยนใจ
เงอ
อ่ามาเจอผมแล้ว วู้ฮู้ โอ้เจ็ดสิบสองไหมพล เออเจ็บมีการลูกด้วยมีการลูก
เปิดไฟฉายทำไมวะคะ
โอ้ยดูแล้วอีกเฟิร์กหนึ่ง
มีการลูกมีการลูกมีการลูก นะนะเขาไปรถเหลืองนะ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 เขาไปขวาล่างนะ
โอเคอยู่
เออมีกระดูกมีความคับแค้นนะ
ความคับแค้นกับลุงทักษิณนะดิ
เออ
สวีทโป่งวันสาด้วยเด้อ
โอเคงั้นเราไม่ต้องแทงละ
มันกลับ มันกลับไปมันกลับไป
มันกลับมามันกลับมาเนียนก่อนปอ
โอ้ย ต้องต้องให้ใครแทงหลังสักคนละ
มีกระทืบเบานะ
มีก็เดี๋ยวเดี๋ยวนะ เอาไปเครื่องแตกกันแหละผมเห็น
<laughs> แตกแล้ว
<laughs>
เฮ้ยเขาเจอปอ
ปอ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 ไม่เห็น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 
หญิงสาวแสนสวย
เอาขึ้นมากันสองคนล่ะ
ช่วยดิช่วยเลยช่วยเลย
บอโรเอาไป
นี่ไงเรา ไล่กูตายเอากูตายเอากูตาย
โอ้โห
เอากูตายเอากูตาย เออเอา แม่งโบโลเบิร์ดพอดีวะ
เอาอะไรเอาอะไร
ต้องแทงไม่ต้องแทงเก็บไว้เฟสสอง
แทงเถอะ สี่เครื่องเอง
เดี๋ยวก็โดนโมลีหรอก
อืมไฮโมรีโรด มันไล่ซ้ำอยู่แล้วแหมบักกากนี่
เหี้ยให้ถึง
อืม
โอเคระเบิดแล้วมันไม่มา
ลิ้นโคตรกากครับผมลิ้นกาก
อย่าไปว่าน้อง
นี่ไงไม้แตกไม้แตกไม้แตก
เบิกตัวเองหมดเลย
ไม่แตกเหรอ
ใช่แล้วไม้แตก
ดิ
จริง
เบิกตัวเองมาหมดเลย
ด่าเขาก็เหมือน เหมือนด่าตัวเอง
ไม่เบิร์ดแม็กพ่อกูนี่แหละบอกโลด
เหลือตรงนี้อีกแผ่นหนึ่ง
สวย
โอ้ไม่ทันมา
จากซองอีหยังบุซองฟ้าซองไฟซองฝนไป
อย่างเหี้ยเลย
ซอยข่อยเนี่ยปูน้อยหนีบมือ
ลากลากไปไกลๆก่อนเออทักษิณลาก
ลากไปมาไกลแล้วลากที่เราโตเกิดกันเลย
โอเค
ไล่สุดบอ
ไม่งั้นเดี๋ยวก็กลับกลับมาซ้ำแน่
นะปล่อยผมผมผมมีผมมีใจแกร่ง
เออมัน
โอเค
เออมันมันไม่กลับอ่ะ
ก็ดีแล้วไง
ไล่สุดบอ
อุ้ยเจอโทเทมอีกอันหนึ่งว่ะ แกะดีปะวะ
นั่น
ที่ดินผีสิงมันจะขึ้นหลายอันพี่เดียวไอ้ยพี่ปอ
มันยังอยู่แถวนี้มันยังอยู่แถวนี้อยู่
เหรอ
ที่ดินผีสิงตัวเดินไฟจะขึ้นหลายอัน
จริงเหรอทำไม
แมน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 
ใช่แล้ว
พี่ไฟขึ้นอันเดียวเองอะ
มันจะเออมันจะขึ้นหลายอันจริงปอ
นี่เราโดนแขวนสามครั้งก่อนแล้วเราค่อยนั่นก็ได้
นะ ซอยซอยผมเนมเออมันมาแล้วมองฮิวอ่ะ
ระวังระวัง
โอ้
มองฮิวอ่ะถ้าอย่างเงี้ย
เดี๋ยวที่ไหน ใช่เดียวมีไซส์
อ๋อ
มองฮิวด้วยเนี่ยเสีย
เกิดตัวส้นตีนมาก
พอฮิวปั๊บแม่งมาเลยอ่ะ
ไปไปไป save ต่อไป save ต่อเร็ว
เดี๋ยวไม่ไหนอ่ะ
จืดจืด
เฮ้ยใช้เดียวมีไหน
กระท่อมกระท่อมกระท่อม
อืม
บอพับเด้อบอพับเด้อกระท่อมบอพับเด้อเสียไว้เด่น
พี่เดียวตีเต็มยังเอ่ย
นี่ไงเรานี่ไงเราหน้าแหกไปดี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 
เต็มตอนนี้เต็มอยู่
หน้าแหกไปดีหน้าแหกไปดีอีกแผ่นหนึ่งไม้แตกนะอีกแผ่นหนึ่งไม้แตกนะ
อืมใช่ไหม
อีกแผ่นหนึ่งไม้แตกนะจำได้นะฉันจำเธอได้
เออหนูจะได้ไปกดผี
อู้หู ไปเลยเดี๋ยวไม้แตกไปเลยเดี๋ยวไม้แตก
ถ้าเต็มหนูจะได้ไปกดผี
ไปกดผีมาดักเลย
โอ้ยน้อยๆหนูสู้ไม่ได้หรอก
เคลียร์แล้ว
อ่าเอาเป็นไงไอ้แรงฟอแรงฟอยอะไรยังไงเนี่ย
คอยคอย
เนี่ยจะโดนตอนนี้แหละ
วู้ฮู้ เสียผมหน่อย
<laughs>
แต่เดียวมันไม่เล็กได้ไหมน่ะ
มาแล้ว
แล้วเดี๋ยวหาท่อไปด้วย
พับเลยเซฟ
สวย ไป
เสร็จเป้าเสร็จเป้า
เพชร
บล็อกหน่อยบล็อกหน่อย
มันมันมันว้า
เปลี่ยนมันเปลี่ยนไปแล้วเปลี่ยนไปแล้ว
ใจเดียวรอด ใจเดียวดีใจใจเดียวดีใจ สวีดัตคุณขวัญชัยด้วยเด้อ ใจเดียวดีใจใจเดียวรอด
ไหนไม่เห็นมีเลยแรงคอย
อืม
พิสูจน์หน่อยดิ
มันคาดเดาเฉยๆมั้ง
แรงคอย แรงคอย
<laughs> แรงคอย
ไล่สุดแหลไล่สุดแหล
ถ้าเครื่องติดมันก็ขึ้นปลดกำบังแล้วเนี่ย
น่าจะน่าจะมีแหละ
ไล่สุดแหลไล่สุดแหลไม่ใส่ perk ด้วยไล่สุดแหล
จริงๆมันต้องติดกำ กำบังนะ
สุทรี
มันต้องขึ้นปลดกำบังแล้ว
คุณสุธ
ถ้าเครื่องติด
ี คุณสุธ
มีที่บินีครับ
เขาเพิ่งเริ่มเล่นแน่เลย
ครับแก๊สมีมีมีครับแก๊ส
คุณสุธีไล่สุดเหรอคุณสุธี จีจีเลยละกันคุณสุธีจีจี
แล้วตะกี้ใครเป็นเป้าหมายอ่ะ
ไอเดียว
จีจี
พี่เดี่ยว
ที่เดียว
ข่อยนี่ดิ
อ๋อ
เอ้ยมีโมลี่เหลืองเออโมลี่เขียวมา
โอ้โห
ใช่แล้วสวีดัตคุณไก่กาอาราเล่ด้วยเด้อเมื่อกี้โดนไล่สุดอะครับ
สุธีเขาชื่อสุธี